สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับจะเป็นการสาธิตความต้องการของโจทย์ใน checkpoint ที่ สอง ของ Lab สิบสาม นะครับ ใน checkpoint นี้นะครับจะเป็นการอ่านค่าจาก dip switch อ่าโทษทีนะครับ จากสวิตช์กดติดปล่อยดับนะครับ ซึ่งต่ออยู่กับ พี ซี เอฟ แปดห้าเจ็ดสี่ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนโหมดการแสดงผลนะครับของ แอล อี ดี ซึ่งต่อกับ พี ซี เอฟ แปดห้าเจ็ดสี่ เหมือนกันนะครับ โดยโหมดเริ่มต้นนะครับจะเป็นการนับแบบ binary นะครับที่ แอล อี ดี นะครับจะเห็นว่ามันมีการเพิ่มขึ้นในลักษณะ binary นะครับไปเรื่อยๆ เมื่อนับถึงค่าสูงสุดนะครับ ก็วกกลับมานับศูนย์ใหม่นะครับ เมื่อมีการกดสวิตช์หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นการเลื่อนนะครับ สังเกตว่าตอนนี้มันจะเป็นการเลื่อนของไฟนะครับ ซึ่งติดอยู่กับ แอล อี ดี นะครับ จากซ้ายไปขวานะครับ กดอีกทีนึงนะครับ ก็จะเปลี่ยนจากการเลื่อนจากขวาไปซ้ายแทนนะครับ นั่นคืออีกโหมดหนึ่งนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมีการติดดับของสวิตช์ของ แอล อี ดี นะครับ พร้อมๆกันนะครับ พอกดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะกลับไปนับแบบ binary ใหม่นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีการสาธิตเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ